อยู่ระหว่างการประสานเพิ่งจับเมื่อเช้า ทางโรงเรียนก็อาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องทำหนังสือ ถึงกระทรวงศึกษาธิการอยู่แล้วครับ
ทีนี้พอถึงท่านผู้การบอกทำหนังสือถึงกระทรวงเนี่ยกรณีของผู้ปกครองดูแลบุตรหลานนั่นคือถ้าเหตุมันเกิดแล้วก็ไม่ทันทีนี้ทางโรงเรียนในการจะรับครูเข้ามาเป็นครูสักคนเนี่ยเราจะประสานในการตรวจพฤติกรรมของครูอย่างไรไหมครับ
จริงๆการเข้ารับราชการเนี่ยเขามีการตรวจทะเบียนประวัติอาชญากรอยู่แล้วนะครับ การเข้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งนี้เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเขาเป็นมาก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้คนมาเปลี่ยนพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศที่หลังก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องว่ากันตามพฤติกรรมที่เกิดขึ้นครับ
ในส่วนของโรงเรียนครับตอนนี้คือเหตุมันเกิดมา 3 ปีแล้วโรงเรียนมีการเพิกเฉย อาจจะไม่รู้บ้างแต่มีการเพิกเฉยตรงนี้ครับ เราจะทำไงกับทางโรงเรียน
คือผมเชื่อว่าโรงเรียนก็คงอาจจะไม่รู้สิ่งเนี้ย ถ้าโรงเรียนรู้ผมเชื่อว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยต้องตรวจสอบแล้วก็ ต้องตั้งกรรมการอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าเนื่องด้วยผู้เสียหายเนี่ยเกิดความอับอาย ก็เลยไม่สามารถที่เปิดเผยได้ เชื่อว่าอันนี้เขาคงที่สุดแล้ว หรือ แตกโป๊ะเชะแล้วก็คงมาแจ้งความก็ ไปหาท่านอะไรทนายอัจฉริยะนะครับเริ่มมาแจ้งความร้องทุกข์กับเราครับ
3 ปีที่ผ่านมาจะมีการสอบย้อนหลังอีกไหมครับ
ต้องสอบแน่นอนครับ ผู้เสียหายกี่คนต้องสอบให้หมด ผมเชื่อว่าหลังจากที่เป็นข่าวแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงมีผู้เสียหาย ทยอยขึ้นมานะครับ
ประมาณได้ไหมครับสักกี่คนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยที่เห็นแล้วประมาณ 5 แต่ที่สอบเป็นเรื่องแล้ว3ครับ
ท่านผู้ช่วยครับ เมื่อเช้ามีปฏิบัติการที่จันทบูรณ์นะปฏิบัติการจันทบูรณ์ที่ จันทบุรี มีรับรายงานผลมายังฮะว่าจับกุมใครบ้าง
ปปป
อันนั้นเป็นของปปป ที่ครับพี่ไม่ได้
ไม่ได้รับผิดชอบ
ไม่ทราบเรื่อง
โอเคครับ
เห็นโทรมาถามพี่เรื่องจันทบูรณ์พอดีพี่ไม่ได้ดูหน้างาน
ครับ
ท่านผู้ช่วยครับอยากให้ท่านผู้ช่วยฝาก เน้นย้ำถึงว่าถ้าใครที่เป็นผู้เสียหายอย่างนี้ตามต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดยังกลัวอยู่อะไรเงี้ยครับอยากจะเรื่องพวกนี้ครับ
ต้องเรียนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนนะฝากถึงผู้ปกครอง ที่สำคัญก็คือ โรงเรียนครูด้วยกันเนี่ยครับพฤติกรรมเนี่ยมันจะเห็นบางทีเขาไม่อยากยุ่งแต่มันนั่นคือบุตรหลานลูก นั่นคือบ้านที่สองของเด็กนะครับ ครอบครัวคือสิ่งสำคัญเห็นความผิดปกติของลูกเนี่ย บางทีเด็กเนี่ยอับอายกลัวพ่อแม่ว่าอีกกลัวทุกอย่างกลัวเพื่อนล้อ แต่เนี่ยมันกำลังทำลาย เด็กนั้นครูเนี่ย เคสอย่างนี้ไม่ได้เกิดมาครั้งเดียวที่เคยคุยกับทางกระทรวงการกระทรวงเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากและเราต้องรีบทำหนังสือถึงกระทรวงเลยครับเขาจะรีบออกคำสั่ง ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลยเมื่อพยานหลักฐาน มันชัดเจนอย่างนี้ งั้นพี่เชื่อว่ากระทรวงศึกษาธิการก็ไม่ได้เพิกเฉยครับ
อืม
แต่เนี้ยความอับอายของเด็กไม่พูด จนถึงคงมีคนเห็นคลิปหรืออะไร แล้วทำยังไงจะให้เด็กพวกนี้มีความไว้ใจในตัวครูสมมติว่าเกิดปัญหาในโรงเรียน โรงเรียนสำคัญคือต้องมีครูถึงแม้เราสมัยเด็กพี่มีครูแนะแนว งั้นครูต้อง ทำตัวให้เหมือนเป็นที่พึ่งเขาได้เขาสามารถจะพูดเรื่องราว ของเขาเนี่ยให้กับคุณครูคนนี้เป็นที่พึ่งของเขามีไหมในโรงเรียนนั้น ผู้ปกครองเองเนี่ยต้องดูพฤติกรรม ของเด็กต้องถามลูกแบบนี้บ้านเราเนี่ยด้วยสภาวะเศรษฐกิจบ้านเรา ไม่ค่อยไม่เด็กขึ้นห้องนอนเล่นเกม พ่อแม่แทบไม่ได้คุยเลยไม่ต้องไปดูใครดูบ้านเราก็ยังเป็น งั้นพยการพูดคุยกับลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเด็กเราจะเห็นพฤติกรรมของลูกที่เปลี่ยนไป แล้วก็ฝากทางปคม.ไว้หน่วยราชการหรือ law enforcement การให้ เขาเรียกว่าให้ความรู้กับเด็ก คือสิ่งสำคัญแล้วก็การให้ความรู้เรื่องโทษที่คุณจะได้รับแก่ใครก็แล้วแต่ที่กำลังจะกระทำความผิด
อืม
นี่คือสิ่งที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เขา กระทำความผิดแต่เราเขาไม่รู้หรอกเราจับมาแล้วเราไม่เคยบอกเลยผลสุดท้ายครูคนนี้เป็นยังไง
อืม
นั้นต้องบอกเขาด้วยว่าผลสุดท้ายครูคนนี้ได้รับโทษอะไรมันจะเป็นการ ระงับ ความรู้สึกของครูที่จะกระทำแบบนี้ต่อเด็กต่อไปก็ฝากทางนี้การทำคลิปการทำ คลิปสั้นๆให้องค์ความรู้กับทางโรงเรียนและเด็กและก็ผู้ปกครองนี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนไว้ด้วย
ครับเห็นว่าครอบครัวของครูคนเนี้ยครับก็คือมีลูกด้วยที่อายุ12 11ใช่ไหมครับเท่ากันกับเด็กที่ถูกล่วงละเมิด
ตัวอันนี้พี่ไม่ได้ยังไม่ได้สอบยังไม่ได้เข้าไปถึงตัวเขาเราเอาแต่จากผู้เสียหายอย่างเดียว นะฮะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องคุยกันต่อนะครับ